มดดำโทรหาแฟนเก่าของแจ็คกลางรายการค่ะ เรียกได้ว่าแจ็คร่ำไห้ปิดฉากรักกับแฟนนอกวงการ หลังประกาศยุติความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านของน้องคุณกับหนุ่มแจ็คแฟนฉัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แจ็คแฟนฉันไปทำหน้าที่พิธีกรรายการแฉ โดยมดดำคชาภาก็เปิดใจแจ็คน้องรัก โดยกับแจ็คบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีการคุยกันผ่านทางรายการพยายามลุ้นให้แจ็คไปง้อฝ่ายหญิง ซึ่งแจ็คก็บอกว่าเขาบอกแล้วให้เป็นแค่เพื่อน เราก็เป็นเพื่อน เราก็คิดว่าถ้ามันใช่เดี๋ยวจะวนกลับมาเจอกันเอง ไม่เศร้าเพราะต้องทำงาน ตอนนี้ก็ยังคงคุยกันเหมือนเพื่อนปกติ ถามว่ายังคงคิดถึงความดีเขาไหมแจ็คก็ยอมรับว่าใช่ ผมนั้นก็เลยร้องไห้ว่าเขาดี เขาสอนผมดี พร้อมกับปาดน้ำตากลางรายการเลยละค่ะ ทางด้านมดดำเองก็พยายามลุ้นให้แจ็คกลับไปง้อแฟนสาว แต่แจ็คบอกว่าง้อไม่ได้แล้ว แม้บอกว่าเดี๋ยวให้กุ๊บกิ๊บช่วย แต่แจ็คบอกว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยให้นมลูกอยู่ ก่อนมดดำจะให้แจ็คโทรหาคุณอดีตแฟนสาวกลางรายการเลยละค่ะ โดยคุณเองก็กำลังดูรายการแฉด้วยเช่นเดียวกัน มดดำถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร คุณก็ตอบว่าเราไม่ได้ทะเลาะกัน คุณกับแจ็คหลังๆเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกัน หนูไม่ได้เป็นคนบอกเลิกด้วยนะ เราตกลงกันว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน ถามว่ากลับมาเป็นแฟนกันได้ไหม ทางด้านของคุณก็ตอบกลับมาว่า คือหลังๆคุณกับแจ็คเนี่ยเราห่างกัน วันนี้ status แบบนี้น่าจะทำให้เรามีความสุขมากกว่า เราสองคนพยายามกันมากแล้ว โดยระหว่างที่คุณตอบคำถามนั้น แจ็คถึงกับหันหลังเอามือมากุมหน้าร้องไห้ มดดำบอกว่าคุณเนี่ยมันร้องไห้หนักแล้วเนี่ย แจ็คก็หันกลับมาบอกว่าไม่ได้ร้อง โดยคุณก็ตอบกลับว่าพยายามที่สุดแล้ว ตอนนี้มันก็ไปต่อไม่ได้ เราก็เหมือนเห็นว่า เราก็เห็นเหมือนกันที่คุยไป แต่ถ้ามันใช่วันหนึ่งก็คงจะกลับมา ตอนนี้ถ้ากลับไปแจ็คก็ไม่มีความสุข คุณเองก็ไม่มีความสุข แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงยืนยันว่าจากกันมาครั้งนี้จากกันด้วยดี และยังคงจะดูแลและคอยให้ความช่วยเหลือกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ